หนุ่มโสดรุ่นใหญ่เปิดใจเปย์นับ10ล้านไม่ตรงปกก็รักปลายนิ้วไม่เคยแตะผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนางสาวชนกนันท์มาควบคุมไว้ที่สภ.ประโคนชัยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมายังไม่มีญาติจากสุโขทัยมาเยี่ยมแต่อย่างใดมีเพียงลูกสาวนางสาวชนกนันท์วัย7ขวบที่มากับแม่และนั่งอยู่นอกห้องควบคุมนายนรศักดิ์ลือเจ๊กศรีพิรุณทิพย์อายุ63ปีคนแจ้งความจับนำเสื้อผ้าและซื้อพัดลมใหม่หวังจะเอามาให้นางสาวชนกนันท์หญิงสาวที่หลอกตนเองแต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เอาเข้าไปให้นายนรศักดิ์เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าตนกับนางสาวนัดดารู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กชื่อหญิงวรนเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 64 ที่ผ่านมาโดยในเฟซบุ๊กเป็นลักษณะประกาศหาคู่เมื่อเห็นรูปรู้สึกสนใจในรูปร่างหน้าตาจึงทักเข้าไปโดยฝ่ายหญิงเป็นคนคุยเก่งประมาณ1สัปดาห์หลังจากรู้จักกันฝ่ายหญิงขอยืมเงินอ้างว่าแม่ป่วยจึงโอนเข้าไปให้ 10,000 บาทจากนั้นได้ยืมครั้งละ 10,000 บาทเรื่อยมาในห้วง1เดือนได้โอนเงินไปให้กว่า 200,000 บาทกระทั่งฝ่ายหญิงมาคุยว่าจะยอมแต่งงานด้วยและได้นัดหมายจะสู่ขอกันที่จังหวัดชัยนาทเพราะมีบ้านญาติอยู่ที่นั่นแต่มีปัญหาเพราะถูกกักตัวที่กรุงเทพจึงขอนัดหมายเจอกันที่สถานีขนส่งหมอชิดตนจึงนั่งรถทัวร์จากบุรีรัมย์ไปคนเดียวเมื่อไปถึงที่สถานีหมอชิดพบนางสาวนัดดามาพร้อมกับหญิงสาวอีกคนบอกว่าเป็นป้าพอเจอหน้าครั้งแรกรู้เลยไม่ตรงปกเพราะหน้าในโปรไฟล์กับตัวจริงไม่เหมือนกันแต่รับได้จากนั้นจึงทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันที่สถานีขนส่งหมอชิดตนจึงมอบทองไปให้2บาทจากนั้นน้องนัดดาได้เดินทางมาด้วยที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์มาอยู่ที่บ้านประมาณ4วันแล้วกลับบ้านที่สุโขทัยหลังจากนั้นได้คุยกันทางเฟซบุ๊กมาอย่างต่อเนื่องต่อมาเมื่อวันที่5สิงหาคมได้ตรวจสอบบัญชีพบว่าระหว่างวันที่ 19-30 มิถุนายนมีการโอนเงินออกไปหลายครั้งรวมเป็นเงิน 2,600,000 บาทและมารู้ว่าฝ่ายหญิงเอาโทรศัพท์ไปโอนเข้าบัญชีของตนเองและของญาติจึงเข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.ประโคนชัยนายนรศักดิ์เล่าด้วยว่าจากนั้นฝ่ายหญิงได้โทรมาบอกว่าเราจะเป็นครอบครัวกันแล้วทำไมถึงแจ้งความพร้อมกับบอกว่าที่ดินของพี่ที่มีอยู่9ไร่ซึ่งตนจะขายก็ได้ถึง16ล้านบาทแล้วเรามาสร้างครอบครัวด้วยกันซึ่งตนรักเขาอยู่แล้วจึงมอบอำนาจให้ที่รักไปขายเองสุดท้ายมารู้ว่าที่ดินขายได้เพียง7,500,000 บาทแล้วเอาเงินเข้าบัญชีตนเองพอทราบเรื่องคิดอย่างเดียวว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแต่เมื่อมาเห็นน้องนัดดาถูกคุมขังก็รู้สึกสงสารและเห็นใจจึงไปเอาผ้าห่มกับพัดลมมาให้ยอมรับว่าเป็นห่วงเพราะตนไม่เคยมีครอบครัวถ้ารักใครรักจริงสำหรับน้องนัดดาตั้งแต่รู้จักกันมาประมาณ5เดือนยังไม่เคยแตะต้องตัวแม้แต่ปลายเล็บขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ